คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Dr.Slim by Dr.Pongsatorn นะคะช่วงนี้อยู่กับอุมินลดาเจริญทวีรัตน์แล้วก็นายแพทย์ Dr.Pongsatorn ธัญญาหารย้ำเลยนะคะเพราะว่าณตอนนี้คนหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยความงาม
ครับ
เรื่องของสุขภาพแต่ว่าตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามข่าวก่อนหน้านี้หลายคนเจอพิษศัลยกรรมหลายคนเนี่ยโอ้โหชีวิตจบเลยนะ
ครับ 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 เจอเยอะมาก ถูกฮะ
มีปัญหาเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรมเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งทางเลือกที่คุณหมอย้ำเสมอว่าเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสวยเนี่ยคุณหมอทำด้วยมือของตัวเองเลย
ทำเองฮะ ไม่ไม่มีแพทย์เวรนะครับ
จะได้มั่นใจว่าเราทำออกมาได้ดีไม่ต้องไปฝากกับใคร
มั่นใจฮะ แล้วทุกตัวทุกตัวเนี่ยหมอคัดมามีอย.
ค่ะ
ทุกตัวเลย ไม่มีของเถื่อนของปลอมของก๊อป
อืม
กูต้าเราไม่ใช้นะ
ค่ะ
กูต้านี่ผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
กูต้าเราไม่ใช้ โบท็อกเราไม่ใช้ ฟิลเลอร์เราไม่ใช้ ซิลิโคนเราไม่ใช้ฮะ
อ่า
พวกนั้นเนี่ยอยู่นานๆเนี่ยค่อยดูกันฮะสิบปียี่สิบปีผ่านไปแล้วหน้าคุณพังนะครับ
ค่ะ แต่เรื่องของเรื่องที่คุณหมอยังอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอาศัยการบอกต่อ
ครับ ครับ ครับ
แล้วด้วยศาสตร์การฝังเข็มแบบประยุกต์เนี่ยคุณผู้ชม
อ่า
ย้อนวัยให้หลายคนได้ทำให้หลายคนสวยขึ้นสุขภาพดีขึ้นผอมขึ้นได้ก่อนหน้านี้
อ่ามีเดี๋ยวเรามีด้วยอืม
อันนี้คือเป็นเป็นเทปหลายๆเทปที่คุณสามารถติดตามทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ใช่ไหมคะมีที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ ร้อยร้อยกว่าคลิปแล้วฮะใน YouTube ครับ
มีใน YouTube ไป search เลย
ฮะ search search ชื่อหมอมันขึ้นมาต้นๆเลยฮะตอนนี้ครับอืม
อ่าคุณคุณจะได้เห็นว่าอุ้ยศาสตร์นี้มันน่าทึ่งจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งการฝังเข็มแบบประยุกต์เนี่ยนะคะองค์การอนามัยโลกก็ให้การรองรับว่ามันช่วยดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นได้จริงๆ
ได้ครับอืม
มันช่วยในเรื่องของความสวยความงามได้จริงๆแต่คุณอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่จริงๆเมื่อกี้อย่างในเคสเมื่อสักครู่พี่อรไทย
อืม สี่วันเองฮะ
สี่วัน
สี่วันเองครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพูดถึงเรื่องนี้แหละคสช
อืม
ที่เขาพูดกันแต่ว่าความหมายของเราไม่ได้เหมือนกับกับคสชที่ออกมานะแต่อย่างหนึ่งเรารู้สึกดีตรงที่ว่าพอเราเห็นคสชเรารู้สึกว่าบ้านเมืองมันสงบ
ครับ ห้า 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 ห้า
บ้านเมืองมันแบบโอเคอะไอความวุ่นวายต่างๆที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ย
ห้า ครับ
เฮ้ยทุกอย่างดีขึ้นทุกคนหันมาจับมือกันไม่มีสีไม่แบ่งแยก
ห้า ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเราต้องการทำให้ร่างกายของเราที่มีปัญหามันรวนเนี่ย
ห้า
กลับมาปกติ
น้องอูรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
รู้สึก
แต่พอน้องอูพูดเนี่ยขนแขนหมอตั้งเลย
ไม่อูมั่นใจค่ะเพราะอูรู้สึกดีใจที่คสชออกมา
<laughs> อ๋อเหรอฮะ
ไปดูทาง Facebook ได้เลยอูก็เป็นคนที่แบบปรบมือให้ทหารว่าเอ้ยคสชมันทำให้ประเทศดีขึ้นน่ะ
เอ อ นะ วันนี้เราเสียวกันนะคสชก่อนหน้านี้หมอตั้งชื่อประเด็นว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรคะ
ฝังเข็มให้ ยิ่งรักกัน
อ่ะอันนี้ยิ่งรักค่ะต้องออกเสียงให้ถูกอย่างนี้
<laughs> ยิ่งรักกัน <laughs> นะ
มันก็เป็นประเด็นสังคมแต่ว่าเราอยากจะพูดถึงตอนนี้คือในโซเชียลใครก็พูดกันแต่ว่าเราแค่อยากจะบอกว่าคสชในความหมายของเราเนี่ย
อ่า อ่าได้ อืม ครับ อ่า
คือต้องการจะให้ทุกคนปฏิวัติในเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับใช่
แล้วก็ ไม่เคอร์ฟิวเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ใครที่เคอร์ฟิวมานานคือมัวแต่ทำงานไม่ได้ดูแลตัวเองต้องหันมาดูแลค่ะเพราะถ้าเกิดคุณไม่ดูแลตัวเองเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างเช่นคุณอรไทย
ฮะ ครับ ฮะฮะ
คุณอรไทยมีปัญหาเยอะมาก
เยอะมากฮะเยอะมากครับอย่างอย่างที่พูดกี้นี้เยอะมากฮะ
นะคะเมื่อกี้อย่างที่เราบอกไปนะคะ อายุ ห้าสิบสาม ปี มีปัญหาย้ำอีกครั้งนะคะ
อ่า
ตั้งแต่โอ้โหหัวจะหลดปลายเท้าเลยค่ะ ตั้งแต่ปัญหาเรื่องของไมเกรน
อืม
ฝ้าหนาหน้ามีริ้วรอย มีพังผืดที่ไหล่ ปวดสะบัก ปวดไหล่ ปวดเข่า ปวดขา นั่งนานๆแล้วต้องตั้งไข่เวลาจะยืนก็เหนื่อยเพลียมึนหัว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทานอาหารเสริมมานานมาก
ใช่ฮะใช่ครับ
คือจริงๆหลายตัวอาหารเสริมเขาเขาก็บอกนะคะว่าอย่าทานติดต่อกัน เพราะมันจะมีพวก ไอ้วิตามินบางตัวบางทีทานติดต่อกันแล้วมีปัญหาใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องหยุดบ้าง
ใช่ฮะ
แต่บางคนเล่นทานกันมาเนิ่นนาน
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงพี่เขาพูดเลยคำต่อคำ
โอเคเลยค่ะ
วันที่สี่เราสัมภาษณ์เขาไว้นะฮะ
นี่ให้ดูภาพก่อน แต่ตอนนี้เราไม่ได้พูดเอง
ให้ดู อ่า
เราต่อสายเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อเอาเอาสายก่อนนะเอาเอาสายสดๆก่อนนะฮะโอเคได้ครับอืม
โอเคสวัสดีค่ะพี่อรไทย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่อรไทยอุนะคะ จากรายการ Dr.Slim by Dr.Pongsatorn ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
พูดถึงเคสของพี่อรไทยวันนี้อยากทราบปัญหาก่อนหน้านี้ว่าพี่อรไทยมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะ
อ๋อปัญหาเยอะ
ปัญหาสุขภาพ
อ๋อ เยอะค่ะ ปวด ปวดขา
ค่ะ
ปวดหัวเข่า ปวดตามไขข้อ
อืม ค่ะ อ๋อ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมคะตั้งแต่ไมเกรน
อันนี้ อัน ค่ะ
ริ้วรอย
ไมเกรนห้า
อ๋อ
หน้าตาริ้วรอยเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอมีปัญหาแล้วพี่อรไทยมาเจอคุณหมอได้ยังไง ใครแนะนำมาคะ หรือไปเจอจากที่ไหน
อ๋อ เจอ เจอใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
เจอใน Facebook
ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจโทรมาหาคุณหมออะคะ
อ๋อ อันนี้ก็เห็นเปิดดูคุณหมอมาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ดู ดูมาตลอดก็เลยตัดสินใจว่า เออ มันได้ผลจริงไหม ก็เห็นทุกคนมาทำแล้วได้ผลจริงค่ะ
อืม
ก็เลยเราก็อยากทำ
ค่ะ
เพราะว่าไป รักษาที่หมอตามโรงพยาบาลต่างๆ แล้วมัน มันก็ได้แค่ชั่วคราวอะค่ะ
อ๋อ คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็เจอมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะ ที่ตัดสิน เอ่อ ที่ ที่ถึงจะมารักษากับคุณหมอตัดสินใจใช้เวลานานไหมอะ
นานค่ะ ประมาณ สี่ห้า เดือน
โอ
อื้ ม
สี่ห้าเดือนเลย
ฮะ
ก็คือช่วงนี้ใช้เวลาในการศึกษาคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ศึกษาคุณหมอแล้วก็ดูของคุณหมอทุกเคสเลยค่ะ
<laughs> ดูทุกเทปเลย ในส่วนของพี่อรไทยคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อด้วย
ใช้การฝังเข็มแบบไหน
ด้วยของพี่อรไทยเนี่ยหมอจะเริ่มจากเข็มน้ำก่อนนะเข็มน้ำที่ใช้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า
ค่ะ
double technique double bonus
double เทคนิคเลย
ซึ่ง คุ้มเงินมาก
ค่ะ
คุ้มเงินมากแล้วเป็นเป็นคอร์สที่ประหยัดนะฮะ
อืม
ลดไปหลายหมื่น
ลดไปหลายหมื่น
นะครับลดไปหลายหมื่นมากๆหมอก็เริ่มเริ่มทำแล้วพี่เขาอยู่แถวสมุทรปราการ
ค่ะ
ใกล้มากใกล้คลินิกมากก็มาแทบจะมาทุกวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วพอสองสามครั้งปุ๊บเราก็ถ่ายรูปเก็บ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 ตลอดเลยนะแล้วตอนนี้พี่เขาเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม อ่า เป็นยังไงบ้างคะ อาการความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวนะคะ ฝังมากี่ครั้งแล้วคะพี่อรไทย
ห้าครั้งค่ะ
จบคอร์สฮะห้าครั้ง
ห้าครั้งคือจบคอร์สแล้ว
ค่ะ
ครับ
จบคอร์สแล้ว
อู้ถามถึงความเปลี่ยนแปลงของพี่อรไทยที่รู้สึกเลยในการมาดูแลกับคุณหมอค่ะรักษากับคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกก็รู้สึกแล้วค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกก็
อืม
อ๋อ
รู้สึกว่าไอ้ที่เห็นผลชัดเจนก็คือ ตื่นมาไม่ไม่เพลีย แล้วก็
อื ม
ไม่เหนื่อย ตอนที่เราขึ้นบันได
ค่ะ
บันไดข้ามถนนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ปกติแล้วจะเหนื่อยหอบ ต้องยืนพักก่อนอะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้พอฝังเข็มครั้งแรกครั้งที่สองก็ยิ่งเห็นผลใหญ่เลย คือเราเดินเร็วก็ไม่เหนื่อย
อืม อืม
ค่ะอ๋อคืออาการที่เคยเพลียๆกับรู้สึกว่ามันมันดูสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น
ใช่ค่ะ
อู้สังเกตคนที่สักเลยเลขสี่หรือเลขห้าหรือแม้กระทั่งอู้บางทีตื่นมาเราจะรู้สึกปวดเมื่อยร่างกาย
อืม
นะคะพี่อรไทยก็เป็นแต่ว่าพอหลังจากฝังเข็มไปแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากนั้นนะคะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรอีก
ค่ะ ก็หน้าตาสดใสมีคนทักเพื่อนทักสองคน
อืม
อ๋อเพื่อนทักเหรอคะ
ค่ะ เพื่อนทักบอกไปทำอะไรมาหน้าใสขึ้นนะเขาบอก
เป็นเป็นยังไงคะ อ๋อ อ๋อ
อ่าฮะ
ผู้หญิงเรามีความสุขนะเมื่อมี
ค่ะ
อ่า
คนทักว่าเราสวยขึ้นแต่เกิดทักว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แก่นี่โอ๊ยโกรธโกรธกันแบบอื้อหื
<laughs>
อเป็นชาติเลยแหละเราไม่ชอบใช่ไหมแต่ว่า
จริงๆเราเราไม่ได้บอกเขาว่ามาฝังเข็ม
ค่ะ
อ๋อฮะ
คือเขาไป
อ๋อ
นานๆไปเจอเขาไงก็เลยถถามเขาถามว่าไปทำอะไรมาหน้าหน้าใสขึ้น
ค่ะ ใช่เพราะอูดูจากจากภาพที่คุณหมอเอามาให้ดูเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากว่าหน้าดูใสหน้าตึงแล้วก็ดูหน้าไบรท์ขึ้นเนาะ
ฮะรูขุมขนกระชับนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากอยากให้พี่อรไทยเล่าวันที่สี่ฮะ
อ่ะ วันที่สี่
วันที่สี่ที่ว่าไปเจอใครที่สถานีสถานีรถไฟฟ้าเอกมัย
อ๋อ
อ๋อ
ไปเจอ ไปเจอคนไม่ไม่ไม่รู้จักกันนะคะ ไปซื้อของตามอิมพีเรียลแล้วเจอเขาเขาขายอาหารเสริม
ค่ะ
เขาขายอาหารเสริมแล้วเขาก็แนะนำเรา บอกว่ามีน้ำแร่ฉีดหน้าอะไรอย่างนี้เขาเยอะแยะไปหมดเลยเขาบอกทีนี้เราก็บอกว่าพี่จะไปไหนอ่ะบอกว่าอ๋อไปฝังเข็มฝังเข็มยังไงอ่ะพี่บอกเงี้ยอ๋อฝังเข็มเพื่อสุขภาพเขาบอกโอ้พี่สุดยอดเลยดูแลตัวเองดีมากเลยเขาบอกเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าทีนี้เขาก็เขาก็แนะนำอาหารเสริมเราแล้วบอกว่าอ๋อทานมาเยอะแล้วเราไปฝังเข็มเนี่ยเราได้ผลดีบอกเงี้ย
อื
ก็เลยพวกอาหารเสริมเราก็จะงดบอกเงี้ย
ม ค่ะ
คือเรามาเอาฝังเข็มดีกว่าบอกเงี้ย
อืม
เขาก็บอกเขายอมรับเลยว่าโอ้พี่ดูแลตัวเองดีมากเลย
อืม
อ๋อนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งความประทับใจเหมือน
อืมค่ะ
ฮะ
กัน เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กินพวกอาหารเสริมมาเยอะเหลือ
ค่ะ
เยอะครับ
เกิน นะคะ แต่ว่าตอนนี้ใช้วิธีการฝังเข็มเพื่อให้ร่างกายสร้าง เขาเรียกว่าเป็นการสร้าง
วิตามินขึ้นมาเองใช่ครับ
วิตามินขึ้นมาเองจากร่างกายสร้างสเต็มเซลล์ขึ้นมาเอง
ยิ่งยิ่งกว่าสเต็มเซลล์ด้วยพวก growth hormone ที่ฉีดกันทีหลายๆแสนหลายๆล้านนะ
ค่ะ อืม
เข็มมันสร้างขึ้นมาได้
แล้วก็ได้ข่าวว่านะตอนนี้ที่เราโทรไปหาวันนี้วันเสาร์ปกติแล้วก็เป็นวันพักผ่อนนะคะจากเดิมที่มีปัญหาเรื่องของอาการอ่อนเพลียไปไหนก็ไม่ค่อยได้เดินก็ไม่ค่อยไหว
อาวันเสาร์ครับ ครับครับ ครับ ครับ
วันนี้ได้ข่าวว่าไปเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะกำลังนั่งรถมาเที่ยว
อ๋
กำลังนั่งรถมาเที่ยวโอ้โห
ที่กาญ
อ
กาญจนบุรีค่ะ
โอ้โฮ
อันนี้คือไปกับใครบ้างคะพี่อรไทย
ไปที่แผนกค่ะ
อ๋อแผนกที่ทำงานเหรอคะ
อื
ใช่ใช่ค่ะ
ม
คือชีวิตมีความสุขขึ้นใช่ไหมถ้าให้พูดเดาจากตรงนี้เพราะว่า
ครับ อา ๆ
คนไปเที่ยวอะ
อา
ถ้าถ้าถ้าป่วยคงไม่ไปไปเที่ยวแบบไม่สนุก
ๆ ไปไม่ได้ครับ ไม่ ไม่สนุกครับอืม
เนาะ ค่ะแต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วเนาะอ่ะพูดถึงเรื่องของความประทับใจโดยรวมกับการที่มาแบบฝังเข็มกับคุณหมอหน่อยดีกว่าพี่อรไทย
ค่ะ ค่ะประทับใจคุณหมอที่คุณหมอบริการ ดีมากแล้วก็ เหมือนกับแบบลงมือทำเองทุกอย่างอะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ ไปถึงก็ถามว่าเป็นไงมั่งอะไรอะไรที่ไม่ได้ผลเนี่ยคุณหมอก็จะบอกเลย
ค่ะ แล้วแล้วความรู้สึกเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงอะคะ
อ่า พอรู้สึกเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะไอ้ตรงนอนตะแคงข้างข้างซ้ายแขนเรานี่จะไม่จะปวดใช่ไหมคะพังผืดก่อนตอนนี้นอนนานได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า
ค่ะ
อันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะบนรถค่ะ
อา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะได้ยินเสียงเพื่อนๆอยู่รอบกาย
สนุกสนานไปด้วยเลย
ค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะแต่อยากจะแบบให้มา
ค่ะ
on air สดๆจริงๆเนาะ
นะ เดี๋ยวมีโอกาสเชิญพี่เข้ามาเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะได้เลยวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็จะคิดว่าจะกลับมาดูแลกับคุณหมอเพิ่มเติมต่อจากนี้ไหมคะคิดว่าจะกลับมารักษา
อืม
ค่ะดูแลแน่นอนค่ะ
คุณหมอเพิ่มไหมคะ อืม
มองมองคอร์สไหนไว้
จะไปฝังสี่ด่านต่อ
อาเปิดสี่ด่านนะอันนี้ดี
อ๋อสี่ด่านต่อ
ค่ะ
แสดงว่าอันนี้ทำทำทำคอร์สเดียว
อืมเข็มน้ำคอร์สเดียวครับคอร์สเดียวครับ
คอร์สเดียวแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงคือเห็นได้ชัดเจน
เห็นได้ชัดเลย อืม
ก็รู้สึกพอใจให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่คะแนนดีคะเต็มร้อย
ค่ะ เต็มร้อยเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเลยโอ้โห
โอ้ขอบพระคุณมากครับ <chuckles>
ให้เต็มร้อยเลยค่ะแล้วยิ่งใช้ผลิต
ค่ะ
อ่าพวกครีมของคุณหมอนี่ประทับใจเลย
อ
อ๋อืโอเค
น้องๆที่ทำงานก็ฝากซื้อกัน
ม อ๋อ
อ๋อดีจังเลยนะคะอ่ะแหละวันนี้ขอบคุณพี่อรไทยด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะแบบมารักษาแต่ไม่กล้าจะมาพูด
ค่ะ
ครับๆ
ไม่กล้าที่จะมาเปิดเผยตัวเอง
อา
นะคะแต่ว่าในส่วนของพี่อรไทยก็สละเวลาในการไปเที่ยวเนาะมาพูดคุยกับเราวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ อืม ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นอีกหนึ่งเคสที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วตั้งแต่จัดรายการกับคุณหมอมาเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคนไข้หลายคน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
ครับ
เรื่องของความสวยความงาม
ครับใช่ครับ
แล้วสิ่งที่น่าดีใจก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าคุณหมอจะเป็นการบอกต่อ
บอกต่อครับบอกต่อครับ
อ๋อ
แล้วเราเป็นกระแสอยู่ในเฟซบุ๊กนะ
ค่ะ
ทุกคน
อืม
ทุกคนมาตอนนี้คนไข้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากเฟซบุ๊กครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางสถานีจอดำครับตอนนี้
อ่าค่ะ
<chuckles> ก็ไปดูในยูทูบในเฟซบุ๊กกันไป
ค่ะ
เราก็เลยเป็น คสช. เนี่ยครับ
ค่ะ
มาจากคำว่า
เอ่อคณะเอ่อส่งเสริมความสวย
ส่งเสริม
ของประชาชน
<laughs> ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ อ่าเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นประชาชนจะได้สวยกันแบบปลอดภัย
<laughs> สวยกันสุขภาพดีด้วยนะครับอืม
แล้วก็มั่นใจนะคะ อันนี้เคสของพี่อรไทยตอนนี้เราก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความแตกต่างเดี๋ยวย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีดีกว่าว่าตกลงไอ้คอร์สที่ทำคือคอร์สอะไรและฝังตรงจุดไหนบ้างคะ
ครับ ก็เป็นเป็นเข็มน้ำนะฮะ
ค่ะ
ทำเป็นเข็มน้ำเนี่ยอย่างอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูภาพค่ะคุณผู้ชมคะ
เป็นเข็มน้ำนะเรียกว่าจุดซูซานหลีซูซานหลีแล้วมันวิ่งน้องอุมันวิ่ง
อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงเบรกสามเดี๋ยวเราแอนิเมชันให้ดูกันหน่อย
เดี๋ยวนะคะคืออันนี้เป็นวันแรก
มันวิ่ง ใช่วันแรกที่ทำ
วันแรกเราจะเห็นว่าหน้ายังมีรอยฝ้านะตรงโหนกแก้มแล้วก็หน้ายังไม่ไม่ค่อยไบรท์มาก
ใช่ ใช่ นะฮะค่อยๆทำค่อยๆทำขึ้นมาขึ้นมาแล้วพี่เขาอยู่ใกล้แทบแทบจะเรียกว่ามาทุกวันได้เลย
ค่ะ อืม
นะมาปุ๊บพอห้าหกโมงเย็นมาละโทรนัดมาละ
คือส่วนหนึ่งเข้าใจผู้หญิงหรือเข้าใจคนเรานะถ้าเกิดทำแล้วมันมันดีขึ้นเราก็อยากจะมา
ก็ทำเราก็ ครับ ถูกต้องครับ
เนาะ
ถูกต้องครับอืม
ค่ะอันนี้คือวันแรก
ฮะ
ฝังจุดนี้ไป
ฝังจุดนี้ไปแล้วมันมีจุดเหนือเข่าอีกเราก็ทำจุดเดียวกันหมดนะฮะห้าวันเราก็ถ่ายภาพเก็บไว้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 นะครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม นะคะนี่คือความเปลี่ยนแปลงขอดูภาพหลังสุดได้ไหมคะคุณหมอ
อืม หลังสุดนะฮะ
อันนี้คือภาพแรกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพแรกก่อน
มีเนี่ยอันนี้เลยอันนี้เลยเนี่ยเนี่ยหลังสุดนะฮะ
อันนี้คือหลังสุด
หลังสุดนะฮะ
โอ้หน้าดูสดใสมากขึ้นเลยแววตาหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ห้า
รู้ได้เลยว่าสุขภาพดีอ่ะดังนั้นวันนี้นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเคสที่เรายกมาเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคุณหมอ
อืม ครับ ครับ แล้วก็ของทั้งสถานีเลยนะหมอว่ารวมทั้งน้องอูด้วยและทางทีมงานด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะส่งเสริมสุขภาพขึ้นมาให้ได้
ใช
คือแผนปัจจุบันมันมีจุดบอดว่าเน้นไปแก้ที่ปลายเหตุปลายเหตุปลายปลายเหตุ
่ อืม ค่ะ
นะงั้นเดี๋ยวฟังหน่อยไหม
อ่ะ มี วี ทีอาร์มาฝากกันคุณผู้ชม
ฟังฟังฟัง ฟังเสียงสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยแล้วกันไหนๆทำมาแล้ว
ทางวีทีอาร์ เนาะ
นะวันที่สี่นะ
ได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะคุณผู้ชม
ขอเสียงเลยฮะ
มีอะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อาการของพี่คือเหนื่อยขึ้นขึ้นบันไดใช่ไหมคะ ขึ้นสะพานลอยนี้เหนื่อยต้องพอขึ้นไปเสร็จแล้วก็ต้องตั้งหลักก่อน
ค่ะ อืมต้องพักแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่เหนื่อยหัวใจเต้นแรง
ค่ะ อืม
เหนื่อยแล้วก็ตอนนี้ทดสอบตัวเองแล้วก็คือขึ้นบันไดเดินเร็วแล้วก็ขึ้นบันได
ค่ะ ขึ้นบีที
ไม่เหนื่อย
เอส ใช่ไหมคะ
คือกระฉับกระเฉงเลยบางทีอยากจะวิ่งด้วยอะ
ค่ะ <laughs>
คือมันก้าวได้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนแรกๆเนี่ยคนเดินข้างหลังเนี่ยเราจะเขาจะรำคาญเราหรือเปล่านะ
ค่ะ อืมเพราะเราต้องหยุด
เพราะว่าเราเดินช้าไง
ค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมคะ
เหมือนเหมือนสั่งได้
ใช่ตอนนี้ก็คือเวลาใส่กางเกงใช่ไหม
ตามใจได้ละ
ค่ะ
คะยกขายกขาสูงไม่ได้เลยต้องนั่งต้องนั่งขอบเตียง
เมื่อก่อนนี้ใช่ไหมพี่ จ้ะ
ใส่กางเกงตอนนี้คือยืนแล้วก็ยกขาได้
ใส่ได้สบายเลยใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าคนปวดขานี่จะรู้เลยอาการของคนใส่กางเกงเนี่ย
อืม
ใช่ไหมคะ
ข้อมันติด
ค่ะมันจะยกขาไม่ได้บางทีถ้าถ้าถ้ายืนใส่แล้วมันจะเซเลย
อืม
ตอนนี้ก็คือยกขาได้เลย
ค่ะแล้วเห็นบอกว่ามีเรื่องของนั่งขัดสมาธิด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
อืมเมื่อก่อนเป็นไงคะ
นั่งไม่ได้เลย
นั่งขัดสมาธิธรรมดากับพื้นเนี่ยแหละใช่ไหม
นั่งไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้โอเคไหมโอเคขึ้นไหม
ตอนนี้โอเคเลย นั่งได้แล้วก็พอเหยียดขาไปปุ๊บนี่มันก็จะไม่ปวด
ค่ะ
ปกตินั่งนี่ต้องค่อยเหยียดขาเลยจะปวดมาก
ค่ะแล้วไหล่อะที่ที่ปวดที่เคยปวด
หัวไหล่ หัวไหล่ซ้ายก็ดีขึ้น
จ้ะ
เพราะว่าตอนแรกนอนตะแคงซ้ายนี่นานไม่ได้เลย
ค่ะ
ตอนนี้นอนได้นาน
อืม มันจะมันเป็นรู้สึกยังไงมันปวดหรือมันชาคะพี่
มันปวด มันปวดเพราะว่ามันเป็นพังผืดเกาะ
ค่ะ
แล้วนอนนานมันก็จะทำให้ปวด แล้วเราก็รีบพลิกตัวเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทำไปสามครั้งแล้วเป็นไงโอเคไหม
วันนี้วันนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สี่
วันนี้
ครั้งที่สี่นะเท่ากับ
ครั้งที่สี่
ค่ะ
ประมาณสามครั้ง
เท่ากับ
แสดง
ที่ผ่าน
สามครั้ง
ว่าทำไปสามครั้งแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
อาการดีขึ้นเลย หัวไหล่ดีขึ้นมาก
ค่ะ
อืม
ค่ะรู้สึกสดชื่นด้วยไหมพี่ความสดชื่น
สดชื่น แล้วก็มีคนทักว่าหน้าใสขึ้น
อ่า อ๋อเหรอฮะ
ผิวใช่ไหมเดี๋ยวเราสูง
ค่ะ
อ๋อทักทักเยอะไหมพี่
หน้า หน้าหน้าใสขึ้นนะ เขาบอกว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยอย่าโกหกนะ เขาบอกจริง หน้ามัน มันเรียบขึ้นน่ะ เขาบอกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่
ปกติ
พี่สังเกตได้เองด้วยไหม
อ่า น้อง น้องที่ทำงานเขาสังเกต
อ๋อสังเกต
วันนี้ก็ทักเขาบอกว่า อืม หน้าพี่แต่งเรียบขึ้นนะเนี่ย เขาบอกเนี่ย จริงไหม บอกจริง ไม่ได้โกหก เขาบอกอย่างงี้
ปกติเป็นยังไงพี่
ปกติแล้วทาแป้งแล้วมันจะ มันจะดูรอย ดูเยอะดูหนา
มันไม่ติดใช่ไหม
มันไม่ติด
ไม่ติด
อืม
แต่นี้ วันนี้เขาบอกว่าทาแป้งแล้วรู้สึกว่า เขาบอกว่าเข้าใจป่ะคำว่าหน้าเนียนน่ะ เขายังย้อนถามอีกบอก
อ่า อ่าอ่าย้อนไปอีก
แสดงว่ารูขุมขนกระชับใช่ไหม บอกใช่
อืม
ค่ะ
ใช่ เขาบอกนั่นแหละหน้าเนียน ทาแป้งแล้วมันจะเนียนไปเลย
อืม
เขาบอก
อ๋
อืม
น้องเขาถามอย่างเงี้ย
อ โอเคพี่รู้จักหมอจากที่ไหนอะพี่
ดูในติดตามคุณหมอใน ในเฟซบุ๊ก
อืม
รู้จักใน Facebook ก่อน
คือเรากดดูก่อน กดหาใน
ค่ะ
ใน ใน YouTube ก่อน เราก็เจอ
อืม
อืม
เจอปุ๊บเราก็สมัครเป็นใน
อืม
Facebook เลย ติดตาม
อืม
ค่ะ
ผลมาเป็นปีแล้ว
อืม
อ๋อแส
โอ้โห
<laughs> ติดตามผลมาเป็นปี
ดงว่า
ทีนี้เราก็เลยแบบ มันจริงไหมอะไรนี้ เราก็แบบ
อืมอืม
เหมือนอยากพิสูจน์นิดนึง
เป็นคนรักสุขภาพด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
กินเยอะเลย กินนู่นนี่นั่นเยอะเลย
อ๋อเหรอฮะ
อ่าพอเสร็จแล้วเราบอกเอ๊ะเราจะกินไปทำไม
พวกพวกอะไรพี่อาหารเสริมเหรอ
กินแล้วไม่เห็นได้ผลเลยอะ
อื
อาหารเสริมอะไร
เราก็
ม
พวกนี้
เลย เหมือนแบบว่าอยากซื้อสุขภาพไว้เลย
อืม
ซื้อสุขภาพตัวเองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะอายุห้าสิบกว่าแล้วอะ
เท่าไหร่ตอนนี้ห้าสิบเท่าไหร่พี่
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบสาม
อืม
จะเข้าห้าสิบสี่เดือนหน้าแล้วค่ะ
สมใจนึกไหม
สมใจนึกเลยค่ะ
สมใจนึก
<laughs> เพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
เราเก็บเงินไป เราดีกว่าเอาไปซื้ออย่างอื่นใช่ไหม
ใช่
เรา
อืม
อืม
ก็ซื้อ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพ
สุขภาพดีกว่า
ได้กับตัวเราเนาะ
บอก ก็ยังบอกกับน้องๆเขาเลย สุขภาพดีเงินก็มาเอง
ค่ะ
ได้อีกเยอะนะพี่เนาะ
เรามีแรงทำ
ใช
ดูใน YouTube กับมาจริงๆเนี่ยเหมือนกันไหม
่
เหมือนกันค่ะ เหมือนก็คือสัมภาษณ์จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นในเขาสัมภาษณ์ใน YouTube เนี่ยเอ๊ะเราจะเป็นแบบเขาหรือเปล่าอะไรยังนึกอย่างเงี้ย
<laughs> จะได้ผลจริงเหมือนกันไหม
<laughs> เราเราค่ะ
<laughs> เป็นแบบเขาหรือเปล่าทำไมเขาได้ผลเราจะเป็นได้ผลเหมือนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
วิ่งจริงไหมพี่
จริงๆจริงค่ะไม่เหนื่อยเลยจริงๆนะบอกตรงว่าไม่เหนื่อยขึ้นบันไดนี่ไม่เหนื่อย
วิ่ง ฝังเข็มแล้วมันวิ่งไหมสัญญาณ
มันรู้สึกยัง
วิ่งวิ่ง
ลมปราณ
ไงคะ
ค่ะวิ่งไปถึงปลายเท้าเลย
มันวิ่ง อื
อืม
ม
รู้เลยว่าเป็น ยาเขาจะวิ่งไปปลายเท้าอะไร
ก่อนหน้าที่พี่จะเปิดคอร์สฝังเข็ม พี่ทำอะไรฮะจำได้ไหมครับ ซื้อซื้ออะไรของหมอไป
ซื้ออ่าชุดหน้าหวาน
อ่า
ชุดหน้าหวาน
ครับ
หนึ่งชุดชุดเล็ก
อ่า
อ่าไปลองใช้ดูก่อนเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาตัดสินใจ
อืม อืม
มาฝังเข็มค่ะ
ฝังเข็ม อืม
เหมือนที่หมอบอกไหมทำงานต่อกัน นะ
ใช่
แล้วมันก็ไว
เห็นผล
ค่ะ ก็เลย
ทำงานต่อกัน
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราไปทดลองฝังเข็มดีกว่า
อืม
เราจะได้ผลเร็วแล้วก็อีกอย่าง
อืมถูก
เราจะรักษาข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้มันดี
อืม
อืม
ขึ้นนะคะ
พี่บอกได้ไหมบ้านพี่อยู่ไหนทำงานอะไรบอกได้ไหม
อยู่สมุทรปราการก็ทำงานบริษัทอะนะคะ
อ่า
ทำงานบริษัททำงานบริษัทนี่มันต้องยืนทั้งวัน
อื
อาการพวกนี้มัน
อ๋อ
ม
ต้องมีอยู่แล้วเพราะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทำงานมาสามสิบห้าปีแล้วอะ
ยืนตลอดเหรอพี่
อืม
ใช่ต้องยืนตลอดจน
อืม
วันหนึ่งเรายืนไม่ไหวแล้วเราต้องบอกหัวหน้าเขาว่าเออไม่ไหวแล้วนะ
อืม
เราต้องขอเปลี่ยนหน้างานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื ม อันนี้คอร์สที่พี่ทำไปเป็นคอร์สอะไรคะ
คอร์สอ่าฝังเข็มน้ำค่ะ
อื
ค่ะ
ม เข็มน้ำนะย้อนวัยนะครับพี่ แล้วพี่
นะ
อ๋อ นี่ก็คือสัมภาษณ์สดๆนะวันนั้น
อ่า สดๆนะวันนั้นนั่นแหละฮะ
เป็นวันที่สี่ สิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือใบหน้าดูเต่งตึงดูผ่องใสขึ้น
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็สุขภาพของคุณพี่ก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
โอ้ แต่ก็พูดถูกอย่างหนึ่งอูชอบอย่างหนึ่งคุณหมอ
นะฮะ ว่าไงฮะ
คือตรงที่ว่ามีเงินมากมายก่ายกองยังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดเราสุขภาพไม่ดีวันหนึ่งก็หมด
ทำเสร็จแล้ว
ถูกฮะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเงินที่เก็บมาแล้วเรามาดูแลในเรื่องของสุขภาพ เมื่อสุขภาพดีเดี๋ยวเงินมาเอง
ถูกต้องฮะ
เพราะเรามีแรงในการทำ
ถูกต้องครับ
เนาะ
แต่ว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันกินเงินไง
ค่ะ
แล้วมันกินไม่จบกิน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 จนเราหมดเราหมดเงินเราก็ตาย
อืม
แต่วิธีฝังเข็มเนี่ยมันสามารถบูรณาการร่างกายขึ้นมาด้วย
ค่ะ
แล้วรักษาไปด้วยพร้อมกันไปเสริมด้วยแล้วก็ซ่อมด้วยพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันแล้วมันทำเข็มน้ำกับเข็มไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะไวอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
แป๊บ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 สี่วันเปลี่ยนสี่วันเปลี่ยนแต่ถ้าไปฝังเข็มดั้งเดิมนู่นนะครับ
นี่เลย กว่าจะเปลี่ยน
เป็นเป็นปีฮะ
ค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะดีกว่าตรงที่ว่าเป็นการฝังเข็มแบบประยุกต์นะคะ
ครับ
ประยุกต์ให้มันเห็นผลรวดเร็วมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ความปลอดภัยความสะอาด
ครับ ครับ
ที่สำคัญที่สุดยังคงย้ำเหมือนเดิมค่ะว่าการฝังเข็มของคุณหมอนะคะ เป็นแพทย์แบบเหมือนประยุกต์
ประยุกต์ฮะเป็นแผนปัจจุบัน
องค์การอนามัยโลกรองรับนะคะว่าปลอดภัยแล้วก็ได้ผลกับการรักษาหลากหลายรูปแบบ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอาจจะไม่ใช่
ครับ
ฝังปุ๊บเห็นแบบปั๊บ ชัดเจนอาจจะแบบสักสองวันหรือบางทีบางคนก็อาจจะรู้สึกในเรื่องของสุขภาพตั้งแต่วันแรก
ฮะ ครับ ครับ
นะคะ
มาเลยฮะ
อ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งเคสที่เราพูดถึงแต่จริงๆแล้วในส่วนของพี่อรไทยเข้าใจ feel นี้เลยคือใช้เวลาเป็นปี
ห้า
ในการดูรายการแล้วก็ศึกษามา
ถูกต้องครับ
ใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนในการตัดสินใจที่จะมาทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ย้ำเลยค่ะว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่างในเคสนี้ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า
ใช่ครับ ครับ
ไมโครไมเกรนดีขึ้น
ดีขึ้น
ปัญหาเรื่องปวดเข่าปวดขาก็ดีขึ้น
ริดสีดวงทวารด้วย
อ๋อ
อีกอันหนึ่งนะดีขึ้นนะ
คือหลายอย่างมากอันนี้คือคอร์สอะไรคะคุณหมอย้ำหน่อย
ดีขึ้นนะ อ่าเป็นเข็มน้ำย้อนวัยนะฝังเข็มน้ำย้อนวัยใช้เทคนิคที่เรียกว่า
ค่ะ
double เทคนิค double bonus
คือคุณหมอเพิ่มโบนัสให้เหรอ
เพราะว่า เพิ่มโบนัสให้กับคนไข้ฮะเพราะว่ามันจะลดจากแสนกว่ามาเหลือแค่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเอง
เจ็ดหมื่นกว่าบาท
ครับถูกมากครับอืม
นะคะอ่ะคุ้มมากเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสำหรับศาสตร์นี้นะคะที่คุณหมอยืนยันว่าทำเองแล้วก็ปลอดภัยเป็นวิธีการที่ให้ร่างกายสร้างเซลล์สเต็มเซลล์
ครับ
สร้างวิตามินอะไรต่างๆฮอร์โมนต่างๆ
ฮอร์โมนวิตามินต่างๆขึ้นมา
ขึ้นมานะคะจากจากธรรมชาติจากร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นสนใจโทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะที่
จากเข็ม จากธรรมชาติร่างกายครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า นะคะและ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม เว็บไซต์ก็ได้ค่ะสำหรับใครโซเชียลหน่อยก็เข้าไปดูเพิ่มเติมนะคะ
ได้ครับ
ในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Dr.Pongsatorn ดอท คอม รวมถึงยังมี Facebook ค่ะอีกหนึ่งช่องทางที่หลายคนรู้จักคุณหมอ
ครับ
ผ่านโซเชียลช่องทางนี้นะคะก็เข้าไปเลย
ครับ
slash Dr.Pongsatorn นั่นเองค่ะ
ครับ
เอาล่ะช่วงนี้เบรกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆรออยู่เมื่อกี้พี่อรไทยบอกแล้วว่าก่อนที่จะมาฝังเข็มเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอ
อ่า อ่า ครับ หน้าหวานอ่า
อ่ายาหน้าหวานซึ่งดังมาก
แล้วเดี๋ยวไปดูจุดกันเดี๋ยวหมอเตรียมแอนิเมชันให้มันวิ่งวิ่งวิ่งไปตามร่างกายยังไงอ่าเดี๋ยวดูกัน
โอเค ได้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะ
นะครับ